สาเหตุที่เลือกซื้อบ่าวซาหน้าทรงน้อยเพราะว่าหน้าน่ะมันนอนพุ่นนอนพี่มันก็เลยเป็นทรงน้อยมันก็เลยห้อมเขานะครับมื้อนี้ไว้อะไรครับ ศิลปินนะครับ สุดยอดศิลปิน ขวัญใจชาวอีสานของเรานะครับ ผู้ปิดตำนาน แล้วนั่นคือคุณ พรศักดิ์ส่องแสงนะครับ
สองขานะ
จากหนองบัวลำพู มื้อนี้ครับม่วนๆพี่น้อง ฟังเพลงนะครับ
งานตลอด
สาวจันทร์ก้างโกบ
แต่ว่าเขาต้องไปเพราะว่าเราเราเศร้าโควิดแล้วมันเบิดเลยต้องไปเด้อ บอกเขาซ่านจะต้องไปเด้
ไม่อยากจะคิดสงสาร
เขาซ่านพาไป
ไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจัน
คุยนี่ ยาขนาด ใส่ไรคอยไปกับเจ้าเนี่ยคอยไป
อะไร พรศักดิ์ส่อง
มีแฟนแล้วเขาก็
แจกเลย
แสง
ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชม
เจ้าจำได้อยู่สามขาน่ะ ตามแน่
หมดสิ้นของสาวแล้วเขาก็ไกลลอยลม สาวจันกล้ำครวญศกตรมเขาเบื่อเขาชมหนี้ไปไม่ลายังเข้าป่าหนีนั่นนะไอ้นอสาวจันเจ้ากังกบซองให้เขาลองจนมาเบิดทุกท่า
เจ้ากังกบซอง
ทุกท่าทุกท่าทุกท่าเรากินแล้วแม่นเสียวนี้อ้ายคนหวังดีค่อยเตือนค่อยห้ามสาวจันคนงามเจ้าเกียดให้เพเขากินแล้วหนีกังกบพ่อว่า
ไม่เห็นบ่ขยับ
พ่อว่าไอ้พ่อว่าพ่อว่าถูกเขาหยอจังแม่นสมหัวอกเจ้าตรมสมใจไอเดหัวอกเจ้าเพสมใจฉันหัวอกเจ้าเพสมใจอายสมใจอาย
โย บอกว่าพ่อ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 เนี่ยอะไรอ่ะพ่อพ่อ แปลหน่อยสิ
พอใจหรือยังสาวจัน
เพราะว่าเหมือนแมว
หรือฝันหาชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านท้องนับวันจะใหญ่
เฝ้าบ้านท้องนับวัน จะใหญ่
ให้เห็นเขาก็แห่งคิดสั่ง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจตั้งมาไผ ลาสิขันอาสารับเป็นคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้ายนี่บ่อยากเบา อยากเล่าอยากเล่าอยากเล่าให้เธอเศร้าแม่นหมุนมองไม่อยากสำรองเพราะน้องอดเก่งคงนอนร้องเพลง
โอโยอาญะ